เล่นอะไรกันหืม เล่นอะไรกันหนอนน้อย หนอนน้อยเอ้ย <laughs> ตัวตัวหนอน ตัวหนอนเล่นลับเล็บสนุกใหญ่เลยไม่เคยเห็น ตัวหนอนอ่ะ ได้ชื่อแล้วนะคะ ชื่อสีขาวชื่อคิตตี้ สีเทาชื่อโมโม่นะคะ คิตตี้กับโมโม่ เออ น่ารักจังเลยนี่เฮ้ย น่ะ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 มีเล่นกันมีเล่นกันวิ่งเล่นนะคะล่าเริง กินอิ่มแล้วก็มีวิ่งเล่น ล่าเริงสนุกสนาน ได้ซื้อชีวิตน้อยๆมาแล้ว <laughs> ได้ไถ่ชีวิตเข้ามาแล้วนะคะต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะที่ช่วยกันนะคะได้ไถ่ชีวิตพวกเขามาแล้วซื้อชีวิตพวกเขามาแล้ว ก็มาอยู่ที่ได้ คือแม่เกียงไม่ใช่ว่าจะดีอะไรมากมายนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็ยัง ได้กินดีกว่าที่เดิมนะคะ ไม่ได้กินดีกว่าที่เดิมแล้วก็ได้ดูแลใกล้ชิดนะคะได้ ได้ความรักนะคะเพราะว่าที่นั่นเขาก็เลี้ยงก็ตาม มีตามเกิดนะคะเขาก็ไม่ได้ให้ความรักกับน้องแมวนะ มามาอยู่ที่นี่แม่เกียงก็ได้ให้ความรักเขาเต็มที่นะคะ ทุกๆตัวได้ได้ความรักหมดเลยนะคะได้อุ้มได้จับได้ลูบหัวนะคะ เล่นวิ่งเล่นนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปโน่นแล้ว เนี่ยต้องย้ายกระบะทรายมาไว้ตรงนี้เพราะเขาอ่ะไม่ยอมเข้ากระบะทรายอย่าคิตตี้อ่ะ ไม่เข้ากระบะทรายเลยนะคะ เนี่ยมาตรงนี้เข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วนะเนี่ยเข้าแล้วเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเออต้องเอากระบะทรายมาไว้จุดของเขานี่เข้าแล้ว มีอึเจ้าโมโม่ เจ้าโมโม่มาอึ นี่เข้าแล้ว ไม่งั้นเขาจะมาฉี่ใส่พื้นตรงนี้นะคะแม่เกียงก็เอาแผ่นซับมาปูไว้ก็ฉี่เต็มใหญ่เลยทีนี้แม่เกียงก็ตัดสินใจเอากระบะทรายเข้ามานะคะเขาจะได้รู้ตรงนี้ว่าเป็นกระบะทรายแล้วก็ได้วิ่งเข้ากระบะทรายนะคะ ฝึกได้แล้วใช่ไหมไปโน่นแล้วเนี่ยนะวิ่งดุกดุกดุกเหมือนตัวหนอนเลยนะคะ ดุกดุกเหมือนตัวหนอนเลย อ่ะ ใส่ปวดอึร้องอี้อี้อี้แล้วนะคะปวดอึ ถ้าเขาปวดอึเขาจะร้องทั้งคู่เลยนะ เวลาเขาปวดอึอ่ะเขาจะร้องอี้อี้อี้นะคะเนี่ยอึแล้วเนี่ยนี่ อึแล้วเขาอึแข็งอึเป็นก้อนนะคะอึไม่เหลวโชคดีมากๆที่เขาอึเป็นก้อนเนี่ยอึเรียบร้อยแล้วตัวพองละ ตัวพองละ มีอาหารให้กินนะคะอยู่ที่นี่ก็ได้รับความรักความอบอุ่นแล้วก็ได้กินอาหารดีๆนะคะ อึเรียบร้อยแล้วนะคะ อึจะสีดำๆเป็นก้อน ตอนที่เขาอยู่ที่เดิมเขาก็กินอาหารเม็ดกับแม่เขานะคะ เม็ดก็ของแมวโต นี่แม่แกงซื้อของแมวเด็กมาให้แล้วนะคะ มีอาหารเปียกของแมวเด็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กินกันอิ่มแล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่นะลูก เริ่มต้นใหม่ ส่วนแม่ของเขาแม่เกียงขอแล้วนะคะ ขอแล้วขออีก วันนี้ไปไปจ่ายตังค์ให้กับยายนะคะ สามพัน ก็ขออีกนะคะ ยายเขาบอกว่าหลานเขาไม่ให้ แล้วหลานน้องแป้งก็ช่วยขอด้วยนะคะ ช่วยขอด้วยเขาก็บอกไม่ให้ น้องแป้งก็รู้อยู่ว่าอย่างนี้นะคะ ว่าเขาเนี่ยรัก รักแม่เด็กพวกนี้มาก แต่เขาต้องไปทำงานว่างั้นนะคะ ก็เลย เอ้า ตัดใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไร น้องๆก็ยังมีเพื่อน ถ้าเอาน้องมาตัวเดียวอ่ะ น้องจะเหงานะคะ ก็มีเพื่อนแล้วก็ถือว่าเขาก็ยังมีได้ได้เล่นกัน ส่วนแม่ของเขาเนี่ย วันที่หนึ่งแม่เย็นอยากไปทำหมัน แม่เขาก็อาจจะมีคิดถึงลูกบ้างนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แม่เกียงก็พยายามแล้วนะคะ ที่จะเอาลูกเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ เอ้ย เอาแม่เข้ามาอยู่ด้วยกับลูกเขานะคะ ก็ไม่สำเร็จนะคะ มาลูกมาออกมาเร็วออกมา อึ๊บ เออ นอนน้อย ออกมาลูก อ่า ออกมา ออกมา มาเล่นทางนี้มา เร็ว อันนี้ก็ออกกำลังกาย ไม่เพียงซื้อมาออกกำลังกาย ออกได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาจะออกเลย อยากออกกำลังกายให้ตัวเองสุขภาพดี แล้วก็ลดความอ้วนบ้าง ลดพุงบ้าง <laughs> ก็ออกไม่ได้ ไม่มีเวลา วันๆหนึ่งก็หมดเวลาแล้วนะคะ เห็นวิ่งกันเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม พี่วิเศษนอนตรงนี้นะคะ ไหนวิ่งกัน สนุกสนาน ร่าเริงนะคะ ได้กินอิ่ม กินอิ่ม พอหิวก็ไปกินไง ไปนู่นแล้ว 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 ไวมากเลย เล่นกันเนี่ย เนี่ย เขาเริ่มคุ้นเคยแล้วนะคะ เริ่มชินแล้ว เริ่มไม่กลัวแล้ว แรกๆเขามีแอบ มีแอบแม่ แล้วก็เวลาแม่จะไปจับก็มีขู่ฟ่อๆบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มไม่กลัวแล้ว รู้แล้วว่าอยู่ที่นี่ได้กิน ได้กินอิ่มนะคะ มีอาหาร มีนมให้กิน ชีวิตน้อยๆเนาะ เขาไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ เนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่ามนุษย์เราอ่ะ จะเลี้ยงเขายังไงแบบไหน เขาไม่รู้หรอก เนี่ย เนี่ย แม่เกียงก็เลยต้องช่วยมา ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นวงจรอยู่งี้นะคะ ก็พอทำหมันแม่เขาแล้วก็เหลือรุ่นลูกเนี่ย ไอ้เจ้าคิตตี้เนี่ย ก็ต้องท้องอีก ถ้าแม่เกียงไม่เอามา ก็ต้องท้องอีกนะคะ ก็เลยต้องตัดใจ ต้อง เอ่อ ช่วยมานะคะ แม่เกียงก็แมวเพิ่มขึ้นอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไร ก็ได้ช่วยชีวิตพวกเขาแหละ แม่เกียงก็ถือว่ายังโชคดีนะคะที่มีพ่อพ่อแม่ทุกท่านคอย support คอยช่วยเหลือนะคะให้แม่เกียงได้มีกำลังช่วยเหลือลูกๆนะคะ ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณแม่นามากๆเลยนะคะที่ช่วยค่าอาหารน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเร็วมามามา มานี่มานี่ เร็ว โมโม่โมโม่เอ้ยโมโม่หาแม่ โมโม่ครับ ลิ้นออกทำไมเล่นเล่นแล้วลิ้นลิ้นออกนี่นี่นี่ นี่ แต่ลิ้นออกด้วยนะคะเนี่ย เล่นแล้วลิ้นออกเลยเนี่ย เนี่ย แต่อันนี้จะเอ๊ะจะเอ๊ะเนี่ยก็ชอบแอบนี่ก็ชอบแอบเนี่ยคนเนี้ยคนนี้ชอบแอบนี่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 เอ๊ะ เอ๊ะนั่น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 ยังหัวยังหัว ยังหัว ยังโมโม่เขาที่เล่นนะน่ารักมากเลย ออกไปไหนแล้ว น่ารักมากเลยนะคะโมโม่ขี้เล่น เล่นซ่อนแอบ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ย เนี่ย เหมือนตัวหนอนบ้งเลยอ่ะ ฟันเริ่มคมฟันยาวแล้วนะคะเขาจะสองเดือนละ เขาเกิดวันที่หนึ่งตุลาเอ้ยวันที่หนึ่งสิงหานะคะ ก็ หนึ่งตุลาเนี่ยครบสองเดือนแล้วนะคะ ไหนไหนมานี่เร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หนอนน้อยไปอีกแล้ว หนอนน้อยคิตตี้ไปอีกแล้ววิ่งหากันแล้วนั่นนั่นนั่น วิ่งหากันแล้ว น่ารักมากน่ารักมากๆเลยเอามาแล้วมาแล้วเออนั่นแหละเห็นแล้วเห็นแล้วรู้แล้วนะคะ รู้แล้วต้องเล่นยังไง อืม อ่ะเล่นเล่นเล่นไปเล่นไปแม่เอาถุงออกบางอ่ะเล่นลูกเล่นเล่นเร็ว เล่นเร็วโอ้โห ดูหน้าตาสิเนี่ย แมวอะไรจะน่ารักขนาดนี้ หืม แมวอะไรจะน่ารักขนาดนี้ มาเล่นลูกมาเล่นของเล่นเนี่ยมาเร็วไปแล้วไปแล้วนะคะ เนี่ยคึกคักใหญ่เลยกัดกัดด้วย เล่นคึกคักมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจะบ้ง <laughs> จะบ้ง บ้งขน บ้งขนมาแล้ว มาแล้ว น่ารักมากเลย บ้งน้อยบ้งขน เสียงร้องเสียงร้องอ่ะตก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 ตึง